Sure, here's the script in Thai ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทบทวนการขับขี่ของรถยนต์ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่น Aeroplane ที่มีดีไซน์ล้ำยุคและเทคโนโลยีใหม่ที่พร้อมจะยกระดับประสบการณ์การขับขี่ของคุณให้สูงขึ้น รถคันนี้ไม่เพียงแค่เรื่องของรูปลักษณ์เท่านั้น แต่มันรวมทั้งสไตล์การขับขี่และเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เริ่มต้นจากการทบทวนด้านต่างๆกันเลยครับ เริ่มจากด้านนอกกันก่อนครับ สองพันยี่สิบห้า Aeroplane มีการออกแบบที่ทันสมัยและล้ำสมัย ทำให้มันดูเหมือนรถที่พร้อมจะพาคุณทะยานไปในอนาคต โดยมาพร้อมกับเส้นสายที่คมชัดและมีดีไซน์ที่ช่วยให้รถดูมีความเร็วและความสมาร์ท การออกแบบกระจังหน้าที่ดูดุดันและไฟหน้า แอล อี ดี ที่มีความสวยงามช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้ ด้านข้างของรถถูกออกแบบให้เป็นลักษณะทางอากาศที่ช่วยลดแรงต้านลม พร้อมให้คุณได้เลือกสีที่หลากหลาย แต่สีเมทัลลิกที่ลึกนั้นยิ่งทำให้รถคันนี้ดูสวยงามขึ้นภายใต้แสงแดด เมื่อเข้าไปในภายในตัวรถแล้ว สองพันยี่สิบห้า Aeroplane ยังคงไม่ทำให้ผิดหวังการตกแต่งภายในมีความหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เบาะนั่งของรถคันนี้ให้ความสบายสูงสุดด้วยวัสดุหนังที่สัมผัสได้ถึงความพรีเมียมและมีการปรับที่นั่งได้หลายทิศทาง การตกแต่งแผงหน้าปัดมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่คอยควบคุมฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง ระบบปรับอุณหภูมิ หรือระบบบันเทิงการแสดงผลที่อยู่เบื้องหลังพวงมาลัยให้ข้อมูลที่ชัดเจนทันทีที่คุณมองเห็น ขณะที่ระบบ Infotainment ก็ใช้งานง่ายและตอบสนองได้เร็ว พร้อมทั้งพื้นที่ภายในที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล ในด้านของประสิทธิภาพ สองพันยี่สิบห้า Aeroplane มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดที่ทรงพลังและให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ตื่นเต้น รถคันนี้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถขนาดนี้ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเสริมการขับขี่ที่ราบรื่นและมีประสิทธิภาพในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมัน การควบคุมรถทำได้ดีมากมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยให้การขับขี่เรียบเนียนแม้จะขับขี่ในพื้นที่ขรุขระ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่บนถนนไฮเวย์หรือในเมือง รถคันนี้ทำให้การเดินทางทุกครั้งเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย สำหรับราคาของรถคันนี้ รุ่นเริ่มต้นของ สองพันยี่สิบห้า Aeroplane จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับความหรูหราและประสิทธิภาพที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณเลือกออปชันที่สูงขึ้นเช่นระบบเสียงคุณภาพเยี่ยมหรือวัสดุตกแต่งภายในที่ดียิ่งขึ้น ราคาของรถก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แต่การออกแบบและการขับขี่ที่ได้จากรถคันนี้ก็คุ้มค่าอย่างแน่นอน สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Aeroplane เป็นรถที่ยอดเยี่ยมในทุกๆด้านทั้งในเรื่องของดีไซน์ ความสะดวกสบาย และการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพหากคุณกำลังมองหารถหรูหรือรถที่มีสมรรถนะสูง รถคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก ขอบคุณที่ติดตามและอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และสมัครสมาชิกช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆนะครับ